คลิปนี้มาส่องเรื่องราวทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับน้องชิกิต้าน้องแพรนะคะ ล่าสุดค่ะ YG Entertainment นะคะ ได้ตัดสินใจบริจาคเงินจำนวน 1 ล้านดอลลาร์ฮ่องกงค่ะ หรือว่าประมาณ 4,140,000 บาทไทยเพื่อช่วยเหลือฉุกเฉิน และการสนับสนุนการฟื้นฟูอนุโมทนาบุญนะคะสำหรับเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่ฮ่องกงนั่นเองนะ
ต่อมา
ค่ะ Banila นะคะก็ได้มาลงรูปภาพ ad โฆษณาของน้องแพรพริตาค่ะ Banila Snow Light Edition ใครที่สนใจนะคะ อยากจะจัดตามเต้าแพรก็ได้เลยนะ glitter จัดเต็มนะคะ พอทาแล้วก็จะเปล่งประกายแบบลูกสาวเลยเด้อต่อมาค่ะยังมีรูปภาพของน้องแพรนะคะ จาก Pop Up Store ตอนที่มีการเขียนข้อความ message ถึงพี่ๆแฟนคลับนั่นเองค่ะน้องสวยมาก ต่อมาค่ะยังมีรูปภาพของน้องๆเบมอนนะคะ จาก Adidas น่ารักกันทุกคนเลย น้องรามิรอการ comeback นะจ๊ะลูกสาว คือแอดเชื่อว่าในกรณีที่แบบว่าเพื่อนๆอาจจะมีเมนเป็นคนนั้นคนนี้เนี่ยนะคะ ตามที่แอดก็ได้นำเสนอข่าวเฉพาะน้องแพรแล้วก็น้องชิกิต้าประมาณนี้ แต่ว่าก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะอยากเห็นแบบเต็มวงอะนะ เพราะว่ายังไงก็แบบเติบโตมาด้วยกันนะคะ Baby Monster ดังนั้นเชื่อว่าทุกคนน่าจะรอการกลับมา อารมณ์แบบว่าอย่างน้อยได้เห็นก็อุ่นใจ ใครหายไปคนนึงก็คิดถึงนะคะ หายไปๆค่ะน้องรามิ ซึ่งวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆเบมอนนะคะ ล่าสุดนี้ก็มีคลิปของน้องแพรน้องโดด้าน้องอายอนเป็นคลิปซ้อมแล้วได้ยินเสียงของน้องค่ะ ขอให้ปังๆกันทุกคนค่ะสำหรับวันนี้เป็นกำลังใจให้จ้า ซึ่งช่องทางการถ่ายทอดสดนะคะ เดี๋ยวแอดจะปักลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเด้อเพื่อนๆ แต่ว่าดูแบบถูกลิขสิทธิ์เลยก็คือผ่าน HBO Max นะคะ ซึ่งพรมแดงยกเลิกนะคะ ก่อนเดิม 15:30 น.ดังนั้นเนี่ยให้ไปรอติดตามน้องๆเบมอน 17:30 น.เป็นต้นไปค่ะ เริ่มโชว์แล้วก็เริ่มกิจกรรมสู้ๆค่ะเบมอน ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะเป็นกำลังใจให้เด็กๆกัน